ได้อยู่นะ
อะไร น้ำตามดแดงเหรอได้อยู่
เขาจะถึงอยู่แล้ว
เฮ้ยน้ำตามดแดงเอามาดิ
เขากำลังจะ
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
คลายแม็กอยู่แล้วเมื่อกี้
โอ้ยเนหายใหญ่เลยเว้ยเน ทีหลังเอาคอมพิวเตอร์มาข้างล่างก็ดีนะ
ร้องเพลง
หายใหญ่เลยเว้ยเน
นี่เลยเนี่ยนี่เลยเนี่ย
ยินยอมเหรอ
ใครเปิดคอนโดเนี่ย
เอาละยินยอม
เอาดิ
จะยอมเหรอ
ยินยอมดิ
หมวยยอมป่ะหมวย
เปิดแฟลชเจ๊หมวยยอมเปล่า
ไม่เอา
ไม่ยอมเหรอ
ไม่เอา
ไปหาโจอี้ไปหาโจอี้
โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
เพลงเดียวกันป่ะวะ
เฮ้ยเพลงเดียวกันป่ะใช่ป่ะยินยอมป่ะ
ใช่เหรอเนี่ย
ร้องยากเย็นยอม
อะไรนะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เป็น
คน
ใครจะเข้าใจ ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ
อ้าวเสียงหน่อยเสียงหน่อยอย่าเบาไปแล้วครับ
เงียบไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยเด็กขึ้นด้วยเด็กขึ้นด้วย
กีตาร์ดีดังๆหน่อย
ขึ้นด้วย
มันร้องไม่ดีเลย มันไม่มีปี
ฮะ
ปี
ฮะ
เอาปีเหรอ
ปี ปีได้ยินว่าปี
เอามาร้องก็ลืมโน้ต
ทางมันจะเหมือน
ปี
แต่ใช้เสร็จแล้วต้องคืนนะ
เฮ้ยมันเป็นเปลี่ยนความหลัง
โอ้ยกระเป๋าไอ้เนี่ย